สวัสดีจ้า วันนี้รายการ Behind the Scene จะพาลูกเพจทั้งหลาย มาอัปเดตเรื่องราวต่างๆของเหล่าดารา จะมีดารานักแสดงคนไหนมาอัปเดตเรื่องราวกันบ้าง ไปลองชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คนแรกสำหรับหนุ่มหล่อโกอินเตอร์จากแดนกิมจิอย่างหนุ่มนิชคุณ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้มารับงานแสดงที่ไทย กับซีรีส์เรื่อง Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้ง งานนี้ก็เลยไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคอนเสิร์ตของวง ทู พี เอ็ม ว่าจะมีไหมเอ่ย เจ้าตัวก็เลยบอกว่า
<chuckles> ถอนหายใจเลยอะ
ก็ไม่อยากจะไม่อยากจะสัญญาอะไรนะครับผม แต่ว่าพวกเราก็รู้แหละว่าแฟนๆก็คิดถึงพวกเราแล้วเราก็คิดถึงแฟนๆแฟนๆอยากไปยืนอยู่บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับทุกๆคนนะฮะก็เราก็พยายามหาโอกาสกันให้ให้ให้มากที่สุดนะครับ
เออ อืม
ที่จะได้เจอกัน
แถมนักข่าวยังถามถึงเรื่องที่ถูกโยงกับหนุ่มโตโน่ที่มีคนขุดคลิปว่ายน้ำเก่าที่ไปออกรายการเมื่อเจ็ดปีก่อนมาเปรียบเทียบกัน เจ้าตัวก็เลยบอกว่า
ไม่สบายใจไม่สบายใจอยู่แล้วเพราะว่า
อืม ๆ
รายการมันผ่านมาเจ็ดปีแล้วอะพี่แล้วแบบอยู่ดีคนขุดขึ้นมาแล้วไม่ไม่ได้มาในทางที่มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์
นานแล้วเนาะอืม เป็นเนกาทิฟ อืม
เขาอาจจะคิดว่าเออฉันอยากจะพูดอย่างนี้สำหรับศิลปินของฉันนะแต่มันไปกระทบคนอื่นอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็คือพอกระทบเขาเขาก็มาก็มากระทบผมอีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็ไม่มีอะไรที่มันดีต่อใครเลยเหมือนกับที่ผมเคยสัมภาษณ์มาก่อน
อือๆ เออ อืม
ถ้าไม่มีอะไรที่จะพูดเกี่ยวกับคนอื่นก็ไม่ต้องพูดดีกว่า
อือๆ
มันคือไม่ก็อยู่อยู่เฉยๆไปเถอะ
เออ ต่างคนต่างอยู่อืม
ใช่ก็แบบเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาทำ
อืมๆ
สิ่งที่ดี
อืม
อีกด้วยซ้ำแล้วก็คือไปนะ
อืม
ผมก็
อืมแต่พี่คุณอืม
ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนนะรักกันนะเนาะรักกันดีกว่าคนไทยรักกันดีกว่านะครับเนาะ
เออ รักกันดีกว่าเนาะ เออ
มาต่อกันที่คู่จิ้นห้างแตกสองหนุ่มมายอาโปจากซีรีส์คินพอร์ชที่ล่าสุดไปออกอีเวนต์ครั้งแรกหลังจากที่กลับมาจาก World Tour งานนี้พี่ๆนักข่าวก็เลยถามว่ากลับมาครั้งนี้จะมีการเตรียมปล่อยเพลงใหม่หรือเปล่าทั้งคู่ก็เลยบอกว่า
ก็ไม่แน่ใจครับ เพราะพวกเราก็คิมูลัส เออ
เออพี่ไมค์ซ้อมกีตาร์อยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ก็ก็ซ้อมเรื่อย
อ่าพี่ไมค์เข้าห้องอัดหรือยังคะตอนนี้
ๆอยากเหมือนกันครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะไปเตรียมตรงตรงงาน
อ่า
อืม
เพลงเลยครับ แต่ว่าเราก็มีคนในทีมที่ฝีมือดี เจสเองก็ก็เก่งก็ produce ได้ดี
ใช่ อืม
ค่ะ
จริงๆ พี่ก็อัดกีตาร์ได้เลย แต่ว่า
อืม
ก็ยังไม่มีเวลา
มาต่อกันที่สาวสวยสุดน่ารักอย่างสาวออมสุชาที่ล่าสุดมาดามเจอตัวสาวออมที่งานอีเวนต์แถลงข่าวซีรีส์งานนี้ก็เลยถามเจ้าตัวว่าได้ไปฮันนีมูนครบรอบห้าปีกับแฟนหนุ่มแอมพิธาเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวก็เลยบอกว่า
ก็ happy ค่ะแต่ว่าเหมือนเราไปเที่ยวอังกฤษกับ
คือหน้าที่ของเรานะครับสิงโตเนี่ยจะต้องใบ้นะครับโดยพี่เจมามีคำใบ้ให้
กับครอบครัวของพี่แอมอะค่ะ
คำใบ้อย่างเช่น
ก็ใช้ moment จริง
นก
ๆ ไม่ได้อยู่กันสองคนนะเราก็อยู่กับครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิงโตจะต้องทำท่ายังไงก็ได้ที่ให้มันรู้ให้เขารู้ว่ามัน
ก็พิเศษนะออมว่าก็มีพิ
เชิญพี่สิงโตด้านนี้เลยครับ
ความพิเศษก็คือเหมือนเราได้อยู่กับครอบครัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิงโตจะเหนื่อยหน่อยนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเหล่าคนในวงการบันเทิงที่มาอัปเดตเรื่องต่างๆให้แฟนๆได้รับชมกันและ อี พี หน้าเราจะพาไปดูเบื้องหลังการสัมภาษณ์ของดารานักแสดงเซเลบคนไหนต้องไปติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย